สวัสดีครับ พบกับแชมป์โตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด อีกแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ หลายๆคนคอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากได้ในส่วนของตัวกระบะยกสูงนะครับ Revo D นะครับ ที่เป็นแต่งแบบสไตล์ออฟโรดนิดนึงนะครับ วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอนะครับ มีจอดอยู่บนโชว์รูมนะครับ ทั้งสองคันเลย ก็เป็นในส่วนของเกรด Mid นะครับ เกียร์ออโต้ ตัวนี้ก็มูลค่าค่าตัวของเขานะครับ จะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท จะเป็นในส่วนของสีดำ ส่วนสีขาวนะครับ จะถูกลง เจ็ดพัน บาท ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท แต่งมา สอง ลักษณะด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับ ที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ในส่วนของตัวทาโคม่า มีไฟด้านหน้าส่องสว่างด้วยนะครับ ส่วนทางด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้า จี อาร์ Sport นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ หน้าแบบนี้จะอยู่ในตัวของล้านสามเท่านั้นนะครับ แต่เราสามารถที่จะดีไซน์ตกแต่งได้นะครับ ครบจบในที่เดียวแน่นอน จะเป็นยังไงคลิปนี้เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ เอาละครับ มาในส่วนของตัวกระจังหน้าของเขาก่อนเลยนะครับ เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็นสไตล์แบบทาโคม่านะครับ มาพร้อมกับตัวไฟนะครับ สี่จุดด้วยกันนะ ไฟหน้าใช้งานได้จริงนะครับ จะทำให้ดูโดดเด่นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นคำว่าโตโยต้านะครับ ขนาดใหญ่เลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเพจนะครับ สามสี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาโคม่านะครับ อันนี้กระจังหน้าสวยงามมากๆครับตัวนี้ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวโคมไฟของเขานะครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี by Beam นะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ ส่องสว่างในตอนกลางวัน ตัวนี้ก็เป็นโปรเทคเตอร์มาให้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับ มุมซ้ายขวาให้อีกสองจุด ก็ดูเข้ากันลงตัวครับผม เดี๋ยวพาไปดูรอบตัวรถกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนแม็กมาเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้จะเป็นสไตล์แบบออฟโรดนิดนึงนะครับ ปรับระดับยกความสูงด้วยนะครับ เราจะมีก้อนหนุนนะครับ ใส่เข้าไปในช่วงของตัวล้อหน้านะครับ เพื่อให้รับกับตัวยางนะครับ ตัวล้อของเราก็จะไม่ขูดกับบังโคลนนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่แม็กเป็นสไตล์แบบออฟโรดนะครับ ผมเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับยาง all terrain นะครับ ยี่ห้อของไคจูนะครับ คินโตะไคจูนั่นเอง ตัวนี้นะครับ ซีรีส์ยางของเขานะครับ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็บวกด้วยก้อนหนุนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ อ่า จะมีก้อนหนุนข้างในนะครับ ยกระดับความสูงนะครับ ความสูงส่วนสูงนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ในการใช้งานสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับ รถก็จะดูสูงขึ้นนะครับ มาพร้อมกับ roll bar นะครับ ตกแต่งมาเป็นพิเศษนะครับ คันนี้ก็เพิ่มความดุดันนะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งใช้งานได้จริง สามารถล็อกของเกี่ยวของได้นะครับ รับน้ำหนักได้สบายๆนะครับ เป็นยี่ห้อของไลโน่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวกันชนหลังนะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับของไลโน่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟถอยนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟสีขาวสว่างมากๆนะครับเวลาเราถอยหลังก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ รถข้างหลังก็จะได้ทันระวังรถเราด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหลังนะครับ สี่ จุด ซึ่งกันชนเดิมของเรานะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นรูนะครับทำมารอเพื่อรองรับตัวเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี เลขสามนะครับ มีเสน่ห์มากๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ โตโยต้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความสว่างนะครับ โดดเด่นในเวลากลางคืนนะครับ เวลาเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ตัวนี้ก็จะเด่นชัด มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ขยับมาข้างในนะครับ ตัวนี้ก็ฟังก์ชันเรียกว่าตอบโจทย์ครบทุกการใช้งานนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอเครื่องเสียงนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับ สามารถทัชสกรีนได้รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ตัวแอร์ตัวนี้จะเป็นแบบ manual นะครับ ผมปรับทิศทางปรับระดับแรงลมนะครับ ก็จะมีจุดชาร์จแบตนะครับ จุดเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ ตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed มาพร้อม Sequential Mode นะครับ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดในส่วนของตัว Eco นะครับ แล้วก็ Power Mode ด้วยนะครับ เพิ่มอรรถรสในการใช้งาน นะครับมาในส่วนของทางด้านฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเริ่มจากตัวแผงประตูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ สามารถปรับพับกระจกได้นะครับ ล็อกประตูนะครับ ผมล็อกหน้าต่างนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวออโต้นะครับ พร้อมระบบป้องกันการหนีบนะครับ ทางด้านฝั่งคนขับนั่นเอง แล้วมาในส่วนของตัวเบาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับหกทิศทางนะครับมาในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็น multifunction นะครับ รองรับการใช้งานทุกรูปแบบนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ ทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นปรับในเรื่องของ มัลติมีเดียนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะครับ เลือกฟังก์ชันโหมดต่างๆ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะ อ่า ในส่วนทางด้านขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการควบคุมนะครับ หน้าปัดนะครับ เรื่องของการตั้งค่าหน้าจอต่างๆนะครับ ก็จะสามารถทำได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ เราสามารถที่จะปิดการแจ้งเตือนได้นะครับ ก็จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยนะครับ ครบจบจริงๆครับตัวนี้ ครับมาในส่วนของคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกรดรุ่นตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งจะตกแต่งนะครับ ให้มีลักษณะนะครับ แตกต่างออกไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ จี อาร์ Sport นะครับ จะคล้ายๆกับคันเมื่อกี้นะครับ คันเมื่อกี้จะเป็นของ Tacoma นะครับ แต่ส่วนคันนี้จะเป็นของ จี อาร์ Sport ซึ่งกระจังหน้าแบบนี้นะครับ จะอยู่ในตัวท็อปของเรานะครับ ซึ่งจะอยู่ในรุ่นของตัวล้านสามนะครับ แต่ลูกค้าสามารถนำเอารุ่นนี้นะครับ มาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวเพจ จี อาร์ Sport มาให้ด้วยนะครับผม และตัวนี้พิเศษนะครับ ก็ยังตกแต่งในส่วนของตัวเปลี่ยนล้อนะครับ เปลี่ยนล้อมาเป็นของตัว จี อาร์ Sport ให้ดูด้วย ลายล้อของเขาก็สามารถเลือกได้นะครับ จะมีแบบ จี อาร์ Sport นะครับ ล้อล็อกโคนะครับ ขอบล้อก็จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ roll bar นะครับ เป็น roll bar ของ จี อาร์ Sport นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ตัวนี้ก็ดูเท่นะครับ ดูมีสไตล์ไปอีกแบบ ตัวโครงเหล็กของเขาก็จะดูยกสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับ แล้วก็จะเป็นกันชนท้ายนะครับ เหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะเป็นของไลโน่นะครับ ส่วนภายในก็จะเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่การตกแต่งดีไซน์ภายนอกนะครับ แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ สำหรับ สอง รุ่นที่ได้ชมไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หวังว่าจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้เป็นข้อมูลนะครับ ให้มีประโยชน์กับลูกค้ามากที่สุด ใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับ เข้ามาในช่องทางต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Facebook Fanpage นะครับติดต่อเข้ามาได้ อ่านทุกข้อความนะครับ ผมตอบทุกคำถามอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับ ผมมีโอกาสพบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ